นะคะทุกคน ฮะ จะเป็นเรือหงส์นะคะ อันนี้เพิ่นจะเขียนว่า สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะวันนี้น้องตีก็จะพาทุกคนเลาะอีกเหมือนเดิมนะคะเลาะไปเที่ยวแต่ละพื้นที่วันนี้จะพาทัวร์ที่จังหวัดชัยภูมินะคะวันนี้ก็ยังอยู่ที่ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินั่นแหละค่ะก็จะมุ่งหน้านะคะถนนเส้นนี้จะมุ่งหน้าขึ้นไปที่ อำเภอหนองบัวแดงนะคะทุกคนหนองบัวแดงไม่ใช่หนองบัวแดงนะคะ พอดีต้องขออภัยนะคะน้องตีพูดไม่ชัดนะคะ นี่ค่ะถนนเส้นนี้จะเป็นหนึ่งสองสามสี่เลนนะคะถนนสี่เลนเป็นถนนเขตชนบทที่ กว้างใหญ่สวยงามสะอาดและก็งามตามากๆเลยนะคะถนนเส้นนี้นะคะ จะเป็นทางเข้าสู่มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมือง จังหวัดชัยภูมินะคะแต่ว่าไม่ไปไม่ถึงจังหวัดชัยภูมิตัวเมืองจังหวัดนะคะทุกคนน้องตีจะพาทุกคนเลี้ยวขวานะคะเลี้ยวขวาไปที่ อำเภอหนองบัวแดงนะคะจะไปพาทุกคนไปชมวิวนะคะทางไปหนองบัวแดงนะคะจะมีจุดชมวิวแล้วก็ สวยงามๆมากๆเลยนะคะแต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะพอฟ้ามืดฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกนะคะสงสัยจะได้แข่งฝนแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะเพิ่นจะมีป้ายบอกทางตรงไปชัยภูมินะเลี้ยวซ้ายอำเภอหนองบัวแดงนะคะเคยได้ยินชื่อเสียงมันยามอู้ตลาด ตลาดนะคะทุกคนตรงนี้จะมีตลาดแล้วก็รถติด เยอะเลยนะคะทุกรถยาวมากเลยนะคะทุกคน นะคะข้างหน้าจะเป็น สี่แยกไฟแดงนะคะทุกคนตรงไปจะเข้าตัวเมืองชัยภูมิมาเราเลี้ยวซ้ายก็จะไปอำเภอหนองบัวแดงนะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไงชมบรรยากาศตามถนนกันไปไฟเขียวเลี้ยวหรือไปนะคะทุกคนเดี๋ยวไม่ทันไฟเขียวนะคะ อันนี้จะเป็นทางไปหนองบัวแดงนะคะ ก็ดูก็ชมบรรยากาศเบื้องซ้ายมือเรามีร้านขายหม่ำด้วยนะ มีร้านขายหม่ำหลายร้านนะคะทุกคนพูดถึงหม่ำชัยภูมินี่อุ้ยอร่อยมากเลยนะคะเป็นหม่ำที่แบบ กินแล้วถูกอกถูกใจติดใจอะค่ะทุกคนน้องตีเคยได้กินครั้งหนึ่งนะคะบอกก็ได้เลยว่าอร่อยมากแล้วก็ราคาไม่แพงโดยเฉพาะเป็นหม่ำพกนะคะทุกคนเป็นหม่ำเนื้อนะคะหม่ำเนื้อเอาอุ้ยมีโรงงานด้วยนะคะทุกคน น่าจะเพิ่ง อ่าเป็นโรงงานอะไรเนี่ย โอ้ทางไปหนองบัวแดงมีโรงงานด้วยนะคะนี่เป็นครั้งแรกนะคะที่น้องตีมาทางเส้นนี้นะ อยู่ชัยภูมิก็จริงอยู่แต่อยู่ที่อำเภอแก้งคอนะคะส่วนมากน้องตีจะรีวิว ถนนอยู่แถวถนนอ่า อำเภอแก้งคอเนาะส่วนมากก็จะเป็นตามภาษาสาวบ้านนอกสาว อ่าบ้านนอกอยู่เขตชนบทก็ตรงต้องรีวิวถนนเขตชนบทนะคะก็นานๆทีถึงจะได้เข้ามารีวิวถนนในตัวเมืองนะคะพี่ๆเพื่อนๆกันตอนนี้นะคะนี่คือถนนทางไปอำเภอหนองบัวแดงอยู่เขตจังหวัดชัยภูมิตรงนี้ยังอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะอยู่ตรงนี้จะมีอ่าเพื่อนนี่จะข้างหน้านี่น่าจะเป็นอะไรโรงเรียนหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเราก็ เราก็ดูก็ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะเพราะว่าวันนี้น้องตีจะพาทุกคนเลาะนะคะ เลาะชมบรรยากาศทางขึ้นเขา ลงเขาทางไปอำเภอหนองบัวแดงนะคะ นี่ค่ะอันนี้น่าจะเป็นเพิ่นเขียนว่าอะไรศาล ศาลประจำจังหวัดชัยภูมิหรือเปล่าใช่ไหม ศาลประจำจังหวัดศาลจังหวัดชัยภูมิโอ้นี่หรือศาลจังหวัดชัยภูมิน้องตีก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกอู้สวยมากใหญ่มากเลยเนาะ ทุกคนพอดีข้างหน้าน้องตีมองเห็นนะคะ เห็นเรือหงส์ลำใหญ่มากเดี๋ยวขอแวะก่อนที่นี่คืออะไร อ่าวัดพระญาเลนะคะนี่วัดเลยค่ะเนี่ยอู้นะคะทุกคน เรือหงส์ลำบักใหญ่เลยค่ะ อู้ข้างในจะมีอะไรบ้างอันนี้น่าจะเป็นหางนะอันนี้น่าจะเป็นหางเรือหงส์ข้างหน้าเป็นหงส์อ่ะเรือหงส์ลำบักใหญ่เลยนะคะข้างในจะมีอะไรเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะอันนี้อยู่ที่วัดพระยาเลนะคะอยู่ที่น่าจะเป็นอำเภอเมืองเนาะน่าจะเป็นอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะนะคะอันนี้ก็เป็นทางเข้าไปเดี๋ยวจะเข้าได้หรือเปล่าเดี๋ยวขอไปถามเพื่อนก่อนนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศทางไป เข้าไปในวัดน่าจะเข้าไปได้แต่ไม่รู้ว่าเข้าทางไหนเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะคะ นะคะซ้ายมือเราก็น่าจะเป็นกุฏิวัดนะคะ ว้าวนี่ค่ะ โอ้โหเข้าทางปากเสือนะปากเสือใหญ่มาก มีพระเอกด้วย มีพระเอกมิวสิกด้วยนะคะทุกคนนะพระเอกมิวสิกยืนอยู่นะคะทุกคน ที่อยู่แถวชัยภูมินะคะก็น่าจะอยู่แถวชานเมืองนะคะทุกคนพอดีขับรถผ่านมาว่าจะไปหนองบัวแดงขับรถผ่านมาก็พอดีเจอเห็นอ่า เห็นอ่าเห็นเรือหงส์นะคะทุกคนเห็นเรือหงส์น้องตีก็เลยแวะน่าจะเป็นวัดอ่าเพิ่นเขียนว่าวัดพญาเลนะคะน่าจะเป็นวัดเจ้าพ่อพญาเลหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวข้างหน้าน้องตีจะให้อ่าเห็นภาพนะคะมาเข้ามาข้างในโอ้ยพี่น้องจ๋าเห็นสิ่งนี้นะคะมหัศจรรย์มากเลยนะคะนี่ค่ะ ทางเข้านะคะจะเป็นปากเสือนะคะวันนี้น้องตีจะพาทุกคนเดินเข้าไปปากเสือไปชมบรรยากาศข้างในนะคะเป็นอ่าเพื่อนเขียนอ่าเป็นเป็นเรือหงส์นะคะน้องตีเห็นแต่ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ฮะ เด้อลูกหลานขออนุญาตเด้อ เออ นะคะทุกคนตอนนี้เราเดินเข้าปากเสือนะคะ เราเดินเข้าปากเสือมานะคะจะเป็นอุโมงค์ นะคะ จะเป็นอุโมงค์นะคะ เด้อลูกค้าลานขออนุญาตเด้อ จะเป็นอุโมงค์เดินผ่านมานะคะ เนี่ย มันจะเขียนว่าอะไรเนี่ย เข้ามาข้างในนะคะ เด้อ นี่จะเป็นรูปปั้นย่าโมตีไอ้นี่ นะคะ ว้าว คนพบสิ่งมหัศจรรย์เลยค่ะทุกคน โอ้โห คือที่จังหวัดชัยภูมินะคะทุกคน นะคะทุกคน อู้ขนหนาวลุกเลยค่ะ จะเป็นเรือหงส์นะคะอันนี้จะเป็นส่วนหางเรือนะคะ เพิ่งเคยเห็นนะขนหนาวลุกเลยค่ะทุกคน น้องตีขนหนาวลุกเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวน้องตีจะพามาดูภาพนะคะเพิ่นเขียนอะไรไว้บ้างนะคะทุกคนอ่านกันเอานะคะ นี่ค่ะ น้องตีอ่านไม่ออกนะ นะคะทุกคนอ่านกันเอานะคะ อ่านนะคะ สะพานพญานาคหรือเปล่า นี่ค่ะมันจะเขียนว่าอะไรเนี่ย ต้านข้าศึกพม่าย่าย่าอย่างย่ามุกย่า ย่าจันหรือเปล่าเนาะต้านข้าศึก พม่านะคะ โอ้สวยงามมากเลยนะคะทุกคน นะคะ อ่าเพิ่นจะเขียนว่า พระมหา พระมหาบุญช่วยต้านข้าศึกพม่านะคะ ทุกคนมันเขียนว่าอย่างนี้นะคะ โอ้โหน้องตีถึงกับคุณหนาวลุกเลยนะคะเห็นครั้งแรกอะ่ะ โอ้โห เพิ่งเคยเห็นเลยนะคะ ขับรถผ่านมาอยู่บ่อยครั้งนะคะทุกคนแต่ไม่ได้สังเกตนะคะ นะคะ ย่าโมนะคะนี่ย่าโมนะคะทุกคนย่าโมนี่ก็น่าจะเป็นอ่าอยู่ที่จังหวัดโคราชนะคะย่าโมย่าบุญนะคะ เหลือนะคะต้านข้าศึกเจ้าอนุวงศ์ เวียงจันทร์หรือเปล่าเนาะ น่าจะเขียนว่าเมืองเวียงจันทร์นะคะนะคะน้องตีอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะคะ อันนี้คือประวัตินะคะทุกคนน่าจะเป็นประวัติหรือเปล่าเนาะ โอวิวิละวิละอะไรอ่ะ นี่ค่ะทุกคน เขียนไว้นะคะ อ่านกันเอานะคะทุกคนน้องตีก็อ่านออกบ้างอ่านไม่ออกบ้างนะคะ จะมีเกียนรถม้านะคะ มีปู่พญานาคด้วยนะคะสาธุนะคะ แต่ประวัติและประวัติสมัยประมัยอันสมัยข้าศึกนะต้านข้าศึกนะ
บางระจันเนี่ย
อันนี้บางพระจันทร์เป็น
บางระจันนั่นแหละ
ขี้ควาย
ฮะ
พระอาจารย์เนี่ย
ธรรมโชติ
พระอาจารย์ธรรมโชติ เขียนว่า
เดี๋ยวนี้เราเป็นพระ ประวัติเนี่ยว่าไงเขียน
เออประวัติเพิ่นเขียนในกระดาน ลูกหลานขอนำภาพไปเผยแพร่เด้อปู่เอ้ยอันนี้จะเป็นส่วนของหางเรือนะคะไปไอ้ไปยังหัวเรือดิไปได้บ่ละหัวเรือไปท้ายหัวเรือแล้วก็กลับตอนนี้น้องตีก็เดินออกจากหางเรือว่าจะไปสู่หัวเรือแต่ว่าเจอทางตันนะคะทุกคนข้างในก็น่าจะเป็นประวัติของแต่ละท่านนะคะนะคะคนเพิ่นจะใส่ล็อกไว้นะคะเพิ่นจะล็อกไว้นะคะตอนนี้เราก็กลับที่เดิมนะคะเอาไอ้มาล็อกประตูมันแม่ล็อกนะคะตอนนี้เราก็ออกสู่อุโมงค์ปากเสือเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าไปข้างบนหัวเรือไม่ได้นะคะทุกคนว่าจะไปพาทุกคนไปชมข้างบนหัวเรือนะคะ